สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูดอกของเมมลูกแมวนะคะ เป็นเมมอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ดอกของเขาใหญ่มากนะคะ สีของเขาเนี่ยเป็นสีชมพู สีชมพูสวยๆเลยนะคะ สีชมพูหวานมากนะคะสำหรับเมมลูกแมวเนาะ ถ้าดูในโทรศัพท์อาจจะเห็นสีเขาออกเป็นสีม่วงๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสีจริงๆของเขาเนี่ยเป็นสีชมพูสว่างมากนะคะ แล้วก็จะเป็นสีขาวเนาะ ตรงกลางดอกของเขาจะออกเป็นคือจะแซมด้วยสีขาวนิดๆอ่ะ อธิบายไม่ถูกนะคะ ก็เป็นเมมอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็หัวของเขาเนี่ยพูดถึงในส่วนของหัวแล้วก็ลักษณะขนของเขานะคะ เขาก็จะปุกปุยน่ารักนะคะ เหมือนกับเมมลูกแมวทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าหนามของเขาเนี่ยจะเป็นหนามหนามหนามของเขาจะต่างจากเมมลูกแมวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงแล้วก็สังเกตเราจะเห็นความแตกต่างชัดเจนเนาะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสมุมเกษตรจะมาเอามาเปรียบเทียบเนาะระหว่างสองตัวนี้นะคะ ระหว่างเมมลูกแมวกับเมมขนแมวให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ เมมลูกแมวเนี่ยดอกเขาจะใหญ่นะคะ ดอกเขาใหญ่แล้วก็ เอ่อหนามเอ่อขนเขาจะฟูสวยกว่าเมมลูกแมวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า แล้วก็ราคาจะแพงกว่ามากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะซื้อเมมลูกแมวนะคะ ต้องดูให้ดีดูให้เป็นเนาะ เพราะว่าในตลาดในขณะนี้เนี่ยคือเมมลูกแมวจะค่อนข้างที่จะมีมีอยู่น้อยเนาะ มีอยู่น้อยแล้วก็เอ่อคนที่เล่นแคคตัสเพิ่งจะเข้ามาเล่นเนี่ยเขาจะแยกไม่ออกนะคะ ระหว่างเมมลูกแมวกับเมมขนแมวนะคะ มุมเกษตรเห็นเขาขายกัน บางคนเอาเมมลูกแมวนะคะ เอาเมมขนแมวเนี่ยมาขายในชื่อของเมมลูกแมว ซึ่งหลายๆคนก็ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะแยกความแตกต่างของเขาได้นะคะ ก็จะทำให้เข้าใจผิดไปไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจตรงนี้นิดหนึ่งนะคะว่าเมมลูกแมวกับเมมขนแมวเนี่ยเขาต่างกันนะคะ ถ้าเราถ้าเป็นมือใหม่นะคะ ถ้าเราดูแค่ผิวเผินเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแยกออกได้แน่นอนนะคะว่าเมมลูกแมวกับเมมขนแมวเนี่ยเอ่อเขาต่างกันยังไงนะคะ เราต้องเล่นไปสักพักหนึ่งเราถึงจะสามารถแยกออกได้นะคะ พูดถึง เขาเรียกว่าเอ่อสภาพภายนอกลักษณะภายนอกนะคะเขาก็เหมือนกันทุกประการนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยหนามของเมมลูกแมวนะเขาจะออกเป็นสีทองๆนะคะ แล้วก็หนามจะแบบ เอ่อลักษณะตะขอเขาจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะทำคลิปเปรียบเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งเนาะระหว่างเมมลูกแมวกับเมมขนแมวนะคะ อ่ะเมมตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเออเขาไม่มีดอกเขาก็ปลูกปุยน่ารักนะคะ กลมๆเนาะเขาเป็นลักษณะเมมที่กลมดิกแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราประดับหินสวยๆเขาจะสวยมากๆโดดเด่นมากนะคะ แล้วก็เวลาที่ เขาออกดอกนะคะ สีของเขาเนี่ยจะตัดกับเอ่อ จะตัดกับ ปุยของเขาขนของเขานะคะทำให้เขาดูโดดเด่นนะคะเมมตัวนี้จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่ไม่มีหนามนะคะเขาจะเรียกว่าเมมลูกแมวไร้หนามนะคะเป็นตัวไร้หนามเนาะตัวนั้นนี่คือเท่าที่มุมเกษตรสังเกตมานะคะตัวนั้นเนี่ยฟอร์มดอกเขาจะค่อนข้างที่จะไม่สมบูรณ์เท่าตัวนี้นะแต่เขาจะเป็นตัวไร้หนามแล้วก็ขนของเขาจะสวยมากๆนะคะแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวมีหนามนะคะเมมลูกแมวหนามทองนะคะอ่าเป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะสำหรับตัวนี้มุมเกษตรมีอยู่หลายต้นนะแต่เขาบานแค่เขาบานอยู่แค่ต้นเดียวนะคะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะไปเอ่อถ้าเขาบานจะมาอัปเดตนะคะว่าแต่ละต้นเนี่ยฟอร์มดอกของเขาเหมือนกันไหมนะคะไม้เพาะเมล็ดเนี่ยบางทีดอกของเขามาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะอาจจะแตกต่างในเรื่องของกลีบดอกหรือว่าในเรื่องของเกสรไม่ใช่เกสรนะในเรื่องของสีดอกนะคะเขาก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะพยายามมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูในโอกาสต่อไปนะคะดอกนี้เขาบานวันที่สองนะคะเมื่อวานเขาไม่ใหญ่เท่านี้นะคะเขาบานวันที่สองเขาใหญ่ขึ้นเนาะกลีบดอกเขายาวขึ้นนะคะสองดอกนี้เขาบานวันแรกนะคะเกสรตัวผู้เขาจะยังไม่ค่อยเอ่อยังไม่คลี่ยังไม่กางนะคะเห็นไหมจะห่อห่อนิดนึงนะคะส่วนตัวนี้เนี่ยเอ่อเขาบานวันที่สองนะคะเมื่อวานมุมเกษตรก็เขี่ยเกสรไปแล้วก็เกสรตัวผู้เขาก็กางแล้วนะคะ เกสรตัวเมียเขาเริ่มที่จะเหี่ยวแล้วนะคะจริงๆการผสมเกสรเราควรที่จะผสมวันที่หนึ่งนะคะวันที่เขาบานวันแรกเนาะอ่ะก็ให้เพื่อนๆดูความสวยงามน่ารักของเมมลูกแมวนะคะสวยจริงๆเนาะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีสะสมก็สามารถที่จะหาซื้อสะสมกันได้นะคะไม่รู้ว่าช่วงนี้ราคาอยู่ในระดับไหนนะคะแต่ไม่ต่ำกว่า อืมช่วงก่อนเนี่ยต้นเล็กๆสามร้อยกว่าเนาะแต่ช่วงนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะต้องต้องไปตามหาดูเนาะมุมเกษตรเองก็ได้มาแค่ห้าต้นนะคะแล้วก็เขาเน่าไปต้นหนึ่งก็เหลือสี่ต้นนะคะก็จะพยายามให้เขาบานตรงกันแล้วก็จะเขาเรียกว่าจะเอ่อ ผสมนะคะผสมให้ได้ลูกของเขาบ้างนะคะเพราะว่าแล้วก็จะมีอยู่ต้นหนึ่งที่เขากำลังมีหน่อนะคะแล้วก็จะมีอีกเจ็ดต้นเล็กๆนะคะที่มุมเกษตรชำหน่อไว้เดี๋ยวปีหน้าก็น่าจะมีแบ่งนะคะเดี๋ยวจะทำการเก็บเกสรเขาเอาไว้เนาะเมื่อวานดอกนี้เนี่ยมุมเกษตรผสมกับเมมชูแมนไปนะคะไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะคะสองดอกนี้เดี๋ยวมุมเกษตรต้องตัดสินใจก่อนนะคะว่าจะผสมกับตัวไหนดีนะคะมีเมมขนนกเหลืองกับเมมเมมขนแมวนะคะเดี๋ยวต้องดูว่าจะผสมไหมถ้าไม่ผสมก็อาจจะผสมกับเมมชูแมนนะคะเพราะว่าไม่อยากจะให้ดอกของเขาเล็กนะคะไม่อยากจะให้ดอกของเขาเล็กถ้าไปไม่รู้ว่าไปผสมกับเมมลูกแมวเมมขนแมวเนี่ยจะทำให้ดอกของเขาเล็กหรือเปล่าตรงนี้ก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงเมมลูกแมวนะคะแล้วก็การผสมข้ามระหว่างเมมลูกแมวกับเมมเมมขนแมวเนี่ยทำให้ ดอกของเขาเล็กลงหรือเปล่าสามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาชมความสวยงาม ความน่ารักของเมมตัวนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เมมลูกแมวนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ